ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปตัวใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้สามารถ ถอนได้นะครับ ก็ถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็สายฟรีก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับ ก็ ซึ่งผมก็จะหาพวกแอปที่มัน ทำฟรีมาให้เพื่อนๆนะผมจะพยายามหานะครับ ก็แอปที่มาลงทุนผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงเนาะเพราะว่า มันจะเสี่ยงโดนโกงแล้วอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่า แอปมันเข้าเยอะนะครับ ก็เราก็สามารถเล่นฟรีได้ อันไหนที่มันพอเล่นฟรีเราก็สามารถทำฟรีเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะแยะเนาะ ก็ช่วงหนึ่งสามวันเข้าบางทีแอปฟรีอ่ะบางทีก็วันหนึ่งเข้าก็มีนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราก็ไปสมัครกันเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าดูคลิปนี้ จนจบนะครับ ทุกคนก็จะเข้าใจนะครับ ก็ ถ้าดูไม่เข้าใจก็ถามผมได้นะครับ ครับ ก็ วันนี้เราก็มาสมัครกันเลยเนาะ ครับ เมื่อ คุณกดลิงก์ที่ผมเอาไว้ตรงข้างล่างคลิปแล้วใช่ไหมแล้วเราแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ นี่เลยนะครับ นี่ตรงหมายเลขมือถือนะครับ ให้เราใส่เบอร์มือถือของเรานะครับ ใส่ไปเลย คุณจะใส่ศูนย์แปดอะไรก็ใส่ไปนะครับ เบอร์ของเพื่อนๆนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ มาตรงนี้ต่อนะครับ ตรงรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านของเรานั่นเองนะครับ ก็ให้พวกเรา ให้เรานะใส่ไปนะครับ รหัสคุณจะใส่ไปสี่ตัวห้าตัวไม่มีปัญหานะครับ ก็ เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา มันจะเด้งมาหน้านี้นะ ครับ ก็นี่นะ นี่ผมทำวันเดียวนะ ผมได้ห้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับ ก็ ให้เรานะครับ กดเข้าไปที่ภารกิจเนาะ ภารกิจนั่นเองนะครับ ภารกิจของเรานะครับ ก็จะมี แปดบาทแปดบาทแปดบาทนะครับ ของเราจะรับได้แค่สามภารกิจเนาะ ให้เรานะครับ กดรับภารกิจไปเลยนะครับ กดสามรอบนะครับ ก็มันจะมีสามสิบห้าบาทอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าสามสิบห้าบาทอยู่ตรงนี้เนาะ ให้เรากดรับไปด้วยนะครับ ก็ มาหน้านี้ให้เรากดใส่รูปของเรานะครับ รูปรูปที่เรากดลิงก์เข้าไปแล้วก็แคปหน้าจอนะครับ เนาะ ใครทำไม่เป็นก็ ลองถามผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่สอนนะครับ ขั้นตอนการกดลิงก์เข้าไปแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งนะครับ อันนี้ ผมจะไม่สอนนะ ถ้าถ้าใครยังทำไม่เป็นนะ สามารถถามผมได้นะครับอ่ะ นี่เนาะเมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้นะแล้ววิธีการรับตัวนี้นะครับผมจะบอกให้ละเอียดเลยนะครับก็ขั้นตอนมันจะยุ่งยากกว่า แอปตัวอื่นมากมายเลยนะครับก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ถามผมได้นะ อ้าวมันจะอยู่หน้านี้นะครับเจ้าตัวนี้เนาะ อ่าเมื่อเรากดมามันจะอยู่หน้านี้นะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้เนาะ นี่นะครับก็ตัวอย่างของมันนะเมื่ออยู่หน้านี้แล้วนะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับขออภัยนะ อ่าเมื่ออยู่หน้า เมื่อมันอยู่หน้าที่สองของอันนี้แล้วนะครับให้เรานะครับ อ่าดูตรงนี้นะครับตรงฝ่ายบริการลูกค้านะครับก็ให้เรา กดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะ ครับกดเข้าไปเลยนะครับก็ มันจะให้ดาวน์โหลดแอปตัวนี้มานะครับเจ้าแอปตัว Telegram นะครับซึ่งแอปตัวนี้ก็สามารถ เข้าไปคุยกับทางกลุ่มของแอดมินที่เขาสร้างได้นะครับก็ มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็ให้เราไปโหลดมาเนาะก็นี่เดี๋ยวผมจะตัวอย่างให้นะครับ นี่นะครับขั้นตอนสมัครเจ้าตัว Telegram นะครับ เมื่อเราโหลดมันก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราใส่เอ่อเบอร์โทรของเรานะ แล้วมันก็จะส่งมาให้รหัสนะครับรหัสมันก็จะส่งมาตัวนี้นะ สี่ห้าแปดอะไรเนี่ยรหัส โอ ที พี นะครับก็ เมื่อส่งมาเสร็จให้เรากรอกให้เรียบร้อยให้เราส่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็สสมัครสำหรับสมัคร Telegram นะสำหรับคนที่สมัครไม่เป็นนะครับ ก็เข้ามาแล้วมันก็จะ เมื่อเดี๋ยวนะขั้นตอนนี้นะครับเผื่อใครจะสับสนเนาะ นี่ นี่นะครับให้เรากดไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะเด้งมานะครับหน้า เด้งมาเสร็จนะครับให้เรา กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะ เมื่อเด้งมาหน้านี้แล้วนะครับให้เรานะ กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับตรง คอม คอมเมนต์อะไรพวกนี้นะครับ คอมเมนต์นะกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปเลย เมื่อกดเสร็จนะครับก็จะ ขึ้นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อันแรกก็จะ เราเลื่อนมาให้ให้ให้เราหาคำว่า YouTube นะครับ ก็ YouTube นะครับขออภัยครับ YouTube นะครับก็คือแอดมินนั่นเองนะครับ ก็ เมื่อเราเจอแล้วนะครับอ่าอย่างเช่นนี้นะเมื่อเราเจอแล้วเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราเห็นตรงมุมขวาไหมตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปนั่นเองนะครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับเราก็ ส่งหน้านี้ที่เราแคปที่เราโพสต์นะครับ ที่เราโพสต์นะอ่าเดี๋ยว รูปนี้นะครับใครที่ ใครที่สงสัยว่าเอามาแต่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงนะครับ ก็เผื่อคนไม่เข้าใจนะ เดี๋ยว อันนี้นะครับมันจะมีให้ดาวน์โหลดรูปเนาะก็กดดาวน์โหลดไป อ่ามันก็จะมี เอ่อเดี๋ยวผมจะเก็บเดี๋ยวผมจะโหลดไว้ให้นะเดี๋ยวผมโหลด โหลดเสร็จเรากดเปิดไปนะครับ อ่าเดี๋ยวขออภัยนะ นี่นะครับก็จะได้รูปนี้มาแล้วเนาะ นี่รูปนี้มาแล้ว ก็ให้เรานะเอารูปนี้ ไปโพสต์ตรงนี้นะครับ ครับก็เมื่อเราเข้าเฟซมาแล้วใช่ไหมเราก็กดเข้าไปตรงนี้ นะครับ ก็ให้เรา ก๊อปรูปตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวรูปตัวนี้นะ นี่นะครับรูปตัวนี้นะครับ ให้เราโพสต์นะครับก็กดโพสต์ไปเลยนะใครโพสต์ไม่เป็นก็กดโพสต์ไปเลยนะครับ ครับก็เมื่อโพสต์เสร็จนะครับเราก็กดแคปหน้าจอนะครับตรงนี้นะครับ แคปไปส่งทางแอดมินนะครับ อ่าอย่าลืม เดี๋ยวผมจะบอกนะอย่าลืมแคปหน้าจอหลักตรงนี้เราด้วยนะครับเนี่ยหน้าเลยนะครับแคปไปด้วยนะแคปไปส่งทางแอดมินนะครับ นี่ นะ นี่เราเราก็ส่งแบบที่ผมส่งเลยนะ ส่งแบบนี้ส่งส่งเลยนะครับ ก็ เมื่อเราส่งแบบนี้เสร็จ อันนี้คือแอดมินอีกคนหนึ่งนะแอดมินศูนย์สามนี่คือได้ครับ นะเดี๋ยว แอดถ้าแอดมินนั้นตอบมั่วๆมาก็ลองแอดนี้ดูนะครับ ก็ แอดนี้ก็เนี่ยเราส่งแบบนี้นะครับส่งให้เขานะครับก็มาบอกว่ามาขอรับสามสิบห้าบาทนะครับก็เขา เขาก็ส่ง ไอ ดี เรียบร้อยลูกค้าก็เข้าไปเช็คได้นะครับ ก็อันนี้ก็ขออภัยนะแอด แอดนี้ก็ต้องให้ก๊อปรูปอะไรก็มั่วซั่วไปหมดเนาะอันนี้คือเจ้า แอดแอดตัวนี้คือ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะครับศูนย์สามนะ ยูทู ศูนย์สามนะแอดมินประมาณ สี่ห้า คนนะครับในแอปนี้เนาะ ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสอนผูกบัญชีแล้วกันเนาะเข้ามา เข้ามาตรงเกี่ยวกับฉันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะ กดเข้าไปที่ตั้งค่าเลยนะครับ ก็ให้เราใส่รหัสถอน อ่า รหัสถอนก่อน ใส่รหัสถอนเราจะใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จนะครับ เราก็กดบันทึกไปเลยนะครับ บันทึกการตั้งค่าเนาะ อ่า อันนี้ผมจะบันทึกนะ แล้ว มาดูตรงหมายเลขบัตรนะครับ ให้เราใส่ไป ให้เรากดเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ให้ใส่หมายเลขธนาคารของเรานะครับ หมายเลขธนาคารนะ เลขอะไรก็ใส่ไปนะครับ สิบสี่ตัวอะไรนะ แล้วก็ชื่อบัญชีธนาคารนะครับ ของเราใช้อะไรก็มีหมดนะครับ ธนาคาร ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกร ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนาคาร ซี เอ็ม บี ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ ก็มีธนาคารอาคารสงเคราะห์อะไรก็มีหมดนะครับ ก็ ให้เราขั้นตอนที่สามนะครับ ให้เราใส่ชื่อของเรานะ แล้วก็ นามสกุลนะ ชื่อที่เราผูกกับธนาคารนั่นเองนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จเราก็กดบันทึกไปเลยนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็สำหรับ วี ไอ พี นะครับ ก็ วี ไอ พี วี ไอ พี ค่อนข้างสูงมากนะครับ ก็คือ วี ไอ พี หนึ่ง คือแบบ กำไรคือแนะนำให้ทำฟรีดีกว่านะครับ เพราะว่า วี ไอ พี คือจะได้นานมากนะครับ คือคุณจะได้ทุนคืนนานมากนะครับ คือได้วันละ หกสิบสี่ บาทนะครับ การลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมันไม่โอเวอร์อะไรขนาด คือมันไม่สมควรจะลงทุนนะครับ ก็คือได้แค่วันละ หกสิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ ก็คือ ค่อนข้างที่จะได้ทุนยาก หลายวันเลยนะครับ ก็ ผมจะหาแอปที่มันพอลงทุนแล้ว สิบ วันพอจะได้ทุนคืนนะครับ อย่างดีกว่าแอปพวกนี้นะครับ คือลงทุน สิบ วันยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะครับ ครับ ก็ราวๆยี่ ยี่สิบกว่าวันนะครับ เจ้านี้ เจ้าแอปตัวนี้นะ ก็กว่าจะได้ทุนคืนนะ ก็แนะนำให้ทำฟรีไปดีกว่านะครับ ผมไม่แนะนำเรื่องการลงทุนพวกเว็บไซต์พวกกด อ่าไลค์ ไอ จี พวกเนี้ย คือ พวกกดไลค์ YouTube นะครับ ซึ่งมัน ซึ่งมันมาอ่ามันมีความเสี่ยงสูงนะครับ พวกอันนี้นะครับ แนะนำให้ลงทุนเฉพาะพวกเว็บ อ่า พวกเว็บที่มันแย่งบินนะครับ พวกเว็บตัวนี้นะครับ อ่า เจ้า Talender พวกนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัวนี้ทีหลังนะครับ ก็มันต้องเติมเนาะถึงจะถอนได้นะเจ้าเทสโก้นะครับ ผมก็ลองไปถามแอดมินเขาก็ตอบอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ผมก็ ปล่อยไปนะครับ ก็ผมจะเลิกทำแล้วนะเจ้าตัวเทสโก้เนี่ย คือมัน ไม่ใช่แล้วอะครับ คือ ถอนก็ยากนะครับ คนบ่นกันเต็มกลุ่มเลยนะครับ ก็แอดมินก็ตอบไม่ไหวเลยนะครับ ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ